ฮอนด้าเว้ยฮอนด้าเว้ยขอเสียงให้พ่อดมผัวแม่ผมหน่อยเว้ยขอซาวเสียงกันหน่อยสายเขียวอยู่ไหนสมุนไพรอยู่ไหนใครชอบเรเก้อะชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาชูมือขึ้นมาใครชอบเรเก้ขอเสียงหน่อยเว้ยวิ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 บาราบาบาบาราบาบราบราบราวิวิดูดูดู
ดูเธอทำ
อะเธอละทำอะเธอละทำละเธอละทำเฮ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
เฮ้ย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 
ดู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 เธอทำ
อะเธอละทำละเธอละทำละเธอละทำเฮ้ย
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ฮอนด้ามาเด้เฮ้ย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 บาราบาบาบาราบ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 ราบราเฮ้ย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 
เกิดเป็นตาดมนี่ก็ลำบาก ลูกมากเมียมากก็ลำบากใจ ยิ่งมีลูกหลายคนนี่ก็จนแย่ หากินมาจนแก่ยังไม่มีอะไร
พ่อจะกลัวทำไมก็เพราะว่าพ่อออกเก่ง
เอาเก่งสิวะ
ให้หาแดกกันเอาเองแล้วจะบ่นทำไม
หาแดกกันเองนั่นละมึงเท่
มันเท่ตรงไหนพ่อ
กูเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ใครจะทำไม
ชอบทำตัวแย่ๆกับแม่พี่
ทำไรวะ
เล่าอะไรฟังนี่พ่อไปติดโคโยตี้ที่เชียงใหม่
พูดถึงโคโยตี้คนนี้มันเจ๋ง
เจ๋งเรื่องอะไร
มันบอกนมเป็นมะเร็งกูเลยให้เงินไป
ไอ้นมเป็นมะเร็งฉันไม่เคยว่านี่ไปออกรถฮอนด้าให้มันทำไมอ่ะ
กูเห็นหน้ามันซื่อๆกูเลยซื้อให้ก่อน
เหรอ
แล้วไปเก็บเงินผ่อนเอาดอกเบี้ยไง
แล้วก็มาอีกทีแถวพระรามเก้า
อะไรวะ
สดสดร้อนๆ พ่อไปเช่าทาวน์เฮาส์ให้มันอยู่ทำไมอ่ะ
มึงอย่ามาพูดบ้าๆนะไอ้หน้าโง่
พูดเรื่องจริงแม่เล่าให้ฟังอ่ะ
กูไปซื้อคอนโดให้มันหรอกไอ้ควาย
นี่ถ้าแม่เขารู้ละพ่อคงโดนหวดคดีนี้สำคัญนี่พ่อไปสอยหมอนวดที่เชียงราย
กูไปหาหมอนวดเพราะมันปวดเส้น
จริงหรือเปล่า
มันมาจับโดนเอ็นพ่อเลยจัดไป
แม้แก่ๆอย่างนี้ยังทำตัวเปรี้ยว ถามหน่อย กระเจียวมีนิดเดียวอ่ะคิดว่าแน่หรือไงฮะ
ไอ้นิดนิดแค่นี้กูไม่เคยแพ
กระเจียวนิดเดียวอย่าเก๋าลุง
้ เอาถ้ากูไม่แน่จะล่อแม่มึงยังไง ชีวิตมีค่าอย่าซ่ากับเด็กขอนแก่น นั่น <laughs> พูดแล้วยังมองหน้าแสดงว่าแม่งอยากปะทะไง
ลุงครับอย่านักเลงเลยครับลุงเก็บแรงไว้ใส่ถุงยางเถอะครับ
มึงอะเก็บปากไว้แตกหน้าหนาวจะมาแตกเพราะตีนกูเลย
โอ้พูดอย่างนี้แสดงว่านักเลงเหรอเราอะ
โอ้นักเลง
กูได้หมดถ้าสดชื่น
ชะ เฮ้ย
ตัวมึงอะระวังลื่น ถ้าสดจัด
ชะ
อ้าวไม่ต้องอะไรเราพ่อลูกกันคุยกันใจเย็น
เออ ใช่
ขอร้องขอร้อง ถ้าไม่สนิทอย่าติดว้าว
โอ้โห โอ้โห ยังไม่หยุด
ถ้าติดว้าวแล้วเป็นไง
มึงจะล้าวไปทางหน้า
โอเคเลย
พอแล้วพ่อพอแล้ววงเดียวกันไม่เอาไปเล่นต่อ
ไอ้เต้ง
อะไร
ขอร้อง
ทำไม
มึงอย่าเสือกเดี๋ยวเหงือกสั่น
อะไรอ่ะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
มีแค่นี้แหละจบล็อกเขาแล้ว
เป็นไง
ไป
เป็นไงเป็นไงจะ
ล็อกเขามีแค่นี้
มีมี
ไอ้เต้งเป็นไงจังหวะกู
เฮ้ย เราเล่นมาหลายปีแล้วนี่ เดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นแล้ว
อ่ะจบจบแล้วฮะอ่ะเสียงมุมให้พ่อดมด้วยครับ
อ่า คนขอเพลงมาใช่ไหมขอขอเพลง
ไม่ต้องร้องแล้ว
อะไรแล้วพอแล้ว
เชือกพิเศษไม่ต้องร้องแล้ว
เที่ยวพิเศษ
ไม่ไม่ไม่ร้องแล้ว
เฮ้ยมันก็ล็อกนี้มันมีกูอยู่วะ
โอ้ย
เพลงนี้กูร้องทุกวัน
พอแล้วพอแล้วไม่เล่นแล้ว
อะไรพออะไรอ่ะ
พอแล้ว
ขอร้องเพลงเดียว
ไม่เอา
ร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร
เก็บเก็บลงมานี่
ร้องเพลงอะไร
พอแล้ว
เชือกเชือกวิเศษ
เชือกวิเศษ
วงวงอะไรรู้จักเหรอ
โอ้ย
วงอะไร
วงเดอะสตาร์
The
โอ้
เจอวิเศษเดอะสตาร์
นึกจะพูดอะไรก็พูด พอพอพอแล้วพอแล้ว
อะไรอะ กูไม่ลงอะ กูไม่ลง กูกูไม่ลงจะทำไมแจ๊ด กูยังไม่ลง ก็ไม่ลงไง
พ่อ พ่อ คุยกันตั้งสตินะ พ่อเป็นหัวหน้าคณะอะไร
คณะชวนชื่น
ทุกวันนี้ชวนชื่นมีงานไหม
ไม่มี
สมัยก่อนผมเป็นลูกน้องคุณใช่ไหม
ใช่
คุณเป็นหัวหน้าใช่ไหม
เออ
และนี่ที่คุณยืนอยู่บนเวทีนี้วงอะไร
วงแจ๊ส สปุ๊กนิค
ควรจะรู้ไว้ด้วยวงแจ๊ส สปุ๊กนิค ชื่อแจ๊สแจ๊สเป็นหัวหน้า
หัวหน้าก็ไม่ใช่หัวพ่อกู